สวัสดีครับหยกโฮปฟูนะครับ วันนี้ผมก็พาน้องๆทีมงานที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมาทานโอมากาเสะครับ
ละลายเลยอ่ะอืม ลิ้นดุนได้ไหมฮะ
อาหารสวรรค์นะคะ นางฟ้าเท่านั้นที่จะกินได้
นี้เป็นคำที่ใฝ่ฝัน
ผมจ่ายแสนนึงแล้วที่เหลือเป็นติปเรา
ชื่อเตครับโอมากาเสะในชีวิตนี้ไม่เคยเลยครับนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยครับคือผมกินแซลมอนธรรมดาผมก็ว้าวแล้วนี่หัวหนึ่งหลายพันเกือบหมื่นเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันจะขนาดไหนผมจะได้กินอะไรตอนนี้ผมยังไม่รู้อะไรเลยครับก็ลุ้นอยู่ครับว่าจะได้กินอะไรบ้างแล้วก็เห็นเขาบอกว่าพี่หยกสั่งอูนิมาแบบพิเศษเลยฮะนี่ผมรอตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนี่ยเพิ่งมาวันนี้นะ
มาวันนี้นะ
นี่เสื้อผ้าซื้อใหม่หมดเลยฮะเพราะว่าเพื่อมากินโอมากาเสะวันนี้เลยฮะ
ชื่อพรครับ
ชื่อบิวค่ะ
ชื่อปูเป้ค่ะ
มากินโอมากาเสะ
วันนี้กินโอมากาเสะค่ะเป็นมื้อที่พิเศษสำคัญมากที่สุดตื่นเต้นค่ะเพราะว่าไม่เคยกินอะไรที่แบบแพงขนาดนี้มาก่อนเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ค่ะขอบคุณหยกนะคะขอบคุณโฮปฟูค่ะ
สวัสดีครับ
เจม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สเปิร์มฮะสเปิร์มปลา
เป็นไงอร่อยไหม
ครั้งแรกในชีวิตสเปิร์มปลา
อร่อย อร่อยเนาะ
อืม
อันนี้คอโอมากาเสะจะขนานนามว่าเป็นฟอกาแห่งท้องทะเลนะครับ เขาจะมีความครีมมี่คล้ายๆกับฟอกา
ชื่อเมนูอะไรนะคะ
อันกิโมะครับผม ปลาที่ว่ายน้ำเร็วกล้ามเนื้อเขาจะรัดตัวควบกับไขมันไว้อย่างพอดีนะครับราคาจะมีความเด้งครับผมเป็นอีกปลาปลาเนื้อขาวอีกหนึ่งชนิดที่ว่ายน้ำเร็วนะครับแต่ว่าช้ากว่าคนนิดหนึ่งโดนจับได้
โดนจับมาเรียบร้อยฮะ ข้างบนนี่อะไรครับ
ข้างบนเป็นบันโดเนงิโชงะครับผมเอ่อหอมบดผสมขิงครับผม
นี่ใช้มือได้เลยใช่ไหมฮะ
ญี่ปุ่นดั้งเดิมเขาจะใช้มือกัน
ต้องหลับตากินเยอะเลย
อร่อยมาก
ปลาปลากระพงที่มีดวงตาเป็นสีทองนะครับ ปลาคินเมไดจากเมืองชิบะครับผมปลาชนิดนี้จะมีไขมันใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะนะครับก่อนเสิร์ฟเชฟจะนำมาบุหรี่ก่อนนะครับให้ไขมันแตกตัวมีกลิ่นหอมครับผม พวกแดเนียล
อืม
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อธิบายไม่ถูกค่ะน้ำตามันจะไหล
สรุปน้ำตาไหลจริงไม่ได้แดกไอ้นี่กันไหมวาซาบิไว้ อันนี้ top ด้วยอะไรนะครับ
เป็นคาราซูมิครับผมไข่ปลาโบราณนะครับจากฮอกไกโด
อ๋อ
คาราซูมิเป็นตัวชูรสชาติซูชิคำนี้ให้ดีขึ้นนะครับ เขาจะมีรสชาติเค็มนำนะครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
เตมันฟินอ่ะ
อร่อยทุกคำ
เต็มปากยังพูดไม่ออกเลยครับ
วันนี้เชฟเสิร์ฟพิเศษสองชิ้นนะครับชิ้นหนึ่งทานคู่กับข้าวอีกชิ้นหนึ่งทานคู่กับซอสนะครับ
เนาะโคตรอร่อยเนาะ
หอมเด้งนิ่ม
สุดยอดเลยใช่ไหม หน้ามึงนี่กูอย่างชอบเลย กูอย่างชอบเลย
ข้าวคลุกอูนิกับอิกุระจากฮอกไกโดนะครับด้านล่างนะครับด้านบน on top ด้วย oyster คาเวียร์จากปารีสฝรั่งเศสนะครับ
โอ้ย
แล้วก็ smoke ด้วย applewood ก่อนเสิร์ฟครับผม
ว้าว
อืมละลายเลยอ่ะอืมลิ้นดุนได้ไหมฮะไม่ต้องเคี้ยวเลยฮะโอ้ อืม หวานให้หมดอืม อืมก็อร่อยเลยครับเนี่ย
แต่ละคน
Japanese sun-dried นะครับมะเขือเทศญี่ปุ่นนะครับ เชฟจะปรุงรสด้วยเกลือทัฟเฟิลนะครับสีขาวๆนะครับก่อนเสิร์ฟจะน็อกให้เย็นจัดด้วย liquid nitrogen นะครับเพื่อเพิ่มความกรอบนะครับ ตกแต่งด้วยทองคำเปลววัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม
เฮ้ยเจน สายเราสายมูไปมูกันเถอะ
นะครับ
ว้าวครับ
ไปหนูนะเดี๋ยวจะถ่าย
ว้าว
ดูความฟินนะ
มะเขือเทศ
คือแล้วพี่
มะเขือเทศมะเขือเทศ
เออ วันนี้เออ
มะเขือเทศชัดมาก
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูดูคนนี้ดิ แปดสิบแปดลูกกับมะเขือเทศ
ถ่ายกับมะเขือเทศ
ก่อนจะได้กินสักคำ
ไม่กินเหรอพี่
ไม่ได้เชฟทำนานนะคะ
หายเยอะแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปยังไม่เสร็จ
ลุย เอาเลยเจ กูชอบกูชอบดูมึงนี่แหละเอา เอาลุย
ปกติไม่กินนะเนี่ยมะเขือเทศ
เออไม่กินเหมือนกัน
เออไม่เคยกินเลย
เอามึงกินสักที
เปรี้ยวๆไม่มันมันดีกว่ามะเขือเทศปกตินะ
เออแล้วมันก็หวานหวาน
อืม อืม
แล้วก็แหล่งน้ำที่ดีที่สุดสำหรับ
โอ้
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเป็นไง
ทั่วโลกนะครับ
อร่อยมาก
ว่ามีความหวาน
นุ่มมากเลยค่ะหวานแบบ
แล้วก็แหล่งน้ำที่ดีที่สุด
หน้าเราคลุกข้าว
สุดยอดมากค่ะ อร่อย
มันจะเป็น
อืม
มันละลายมาก อาหารสวรรค์นะคะ นางฟ้าเท่านั้นที่จะกินได้
อร่อยอ่ะ ยอด
ทูน่ากอดท้องนะครับ
เป็นไง
อืม และมองมา
ขวาร้ายซ้ายก็ร้ายซ้ายก็ดี
ดีทั้งสองมือครับผม
อ๋อ อยากกิน
ใส่นะ
นะพี่
ใส่นะ
ไม่เป็นไร
กูเล่นนี่ใส่
ไม่เป็นไรผมไม่สั่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมหมด
ยังไงนะพี่ คืออยากกินอีกแต่ว่ากินไม่ไหวแล้ว
อยากกินอีกแต่ท้องแตกแล้ว
อืมแสดงว่าอิ่มมาก
อิ่ม
อยากกินอีกแต่ไม่มีเงินซื้อแล้วค่ะ
เอาความจริงมาพูดเล่น
บุฟเฟ่ ที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่นะครับ
ไม่หรอกเหรอ
เอาบุฟเฟ่เหรออ่ะเดี๋ยวสั่งอีกสองคำ
เอาเลยสั่งเลย
กลับบ้าน
โทษนะพี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ตับปลาอากิโมะครับ
อ่าคือสั่งเพิ่ม
สั่งสั่งเพิ่มมาอร่อยมาก
คือคนอื่นอิ่มแล้วแต่ว่าพี่ยัง
ผมยังครึ่งท้องอยู่เลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวสั่งหมดอีกคอร์สหนึ่งเดี๋ยวเกรงใจพี่หยกครับ จะสั่งบอกพี่ขอแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเกรงใจฮะก็เลยเอาเอาคำเดียวก่อนนะ
อันนี้หน้าแดงนี่คือเขินหรือเปล่า
เขินเขินครับเขินไฟไฟมันส่องนะแดดแรงหน่อย
เป็นไงบ้างพี่เมายังเมายัง
ยังไม่เมาค่ะแต่อร่อยมาก
อ๋อนี่คือครั้งแรก
ใช่ เมื่อกี้เป็นคำที่ใฝ่ฝัน
อืมขนาดนั้นเลย
ใช่
ผมซัดเข้าแล้วฮะเมื่อกี้
นี่
เป็นค่ะ
สุดปังขอบคุณนะคะ
ผมถามพี่นิดนึงครับวันนี้พามาทำอะไรเนื่องในโอกาสอะไรเอ่ย
ครับ พาน้องๆที่บริษัทมากินโอมากาเสะหลายๆคนกินเป็นครั้งแรกในชีวิตครับเพราะว่าเขาทำโปรโมชั่นได้ทำยอดเป็นเหมือนโปรโมชั่นเริ่มต้นให้กับคนที่แบบว่าครั้งแรกแล้วก็ทำได้เขากินครั้งแรกเพราะว่าเราชอบเห็นเนาะเรากินบ่อยแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วแต่บางทีเห็นน้องๆเนี่ยไอเนี่ยไอเตเนี่ยเห็นมันตื่นเต้นแล้วกินแล้วแบบรู้สึกอินเรารู้สึกว่าเอออินไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตอนเช็คบิลนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่าทั้งหมดนี้จะเท่าไหร่
อารมณ์ละลาย
เตรียมท่ากราบแล้วว่าไม่รู้จะกราบท่าไหน
ไม่แพ้ร้านนี้ไม่แพ้
ลำถวายพระพร
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอ๋อนี่หัก deposit ไปแล้วใช่ไหมก็คือทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่
อะไรนะขออีกที
เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เก้าหมื่นเก้าพันว่ะ
ขอถ่ายขอถ่ายบินหน่อยนะครับ
ขอขออีกทีขอขอขอ
โอนมาแล้ว สามหมื่นสี่พัน โอนจองมามาจำจ่าย หกหมื่นห้าพัน ทั้งหมด เก้าหมื่นเก้าพัน อีกสี่ร้อยกว่าบาทผมจ่ายแสนนึงแล้วกันที่เหลือเป็นทิปเรา
หนึ่งสองสามอ่ะอีกสักทีชูไม้ชูมือกันหน่อยครับหนึ่งสองเอ้